วันนี้นะคะก็จะมีน้องกรณ์กับน้องบีแล้วก็น้องเมย่าคนสวยมาหาป้าจิ๊บเนาะมาที่ NJ ก็เลยอยากจะอัดคลิปให้แฟนคลับแฟนเพจของพี่จิ๊บดูทั้งทางโซเชียลเนาะทุกช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่จิ๊บจะปรับกล้องให้นะคะ แล้วก็จะสอบถามว่า มายื่นเอกสารกับพี่จิ๊บยังไงนะคะอาหารหน้าให้สวยๆของน้องเมย่านี่อนุญาตแล้วใช่ไหมคะป้าอัดได้นะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ น้องเมย่าอายุกี่ขวบแล้วคะ
5 ขวบค่ะ
โอ้อายุ5 ขวบแล้วนะคะ แล้วทีนี้คุณป้าจะถามทางคุณพ่อคุณแม่นะ อันนี้คุณพ่อกรณ์นะคะ แล้วก็แม่บีใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ได้มายื่นเอกสารกับพี่จิ๊บครบแล้วนะคะ ครบทุกอย่างแล้ว ก็เหลือแต่ดำเนินการให้พี่จิ๊บอยากจะถามว่ามาเจอเพจพี่จิ๊บนานแค่ไหนแล้วน้องกรณ์เมื่อกี้เล่าพี่จิ๊บฟังติดตามมาตลอด
ตามมาตลอดครับระยะ2-3 ปีแล้ว
อ๋อ2-3 ปี แล้วก็น้องบีอยู่แขวงอะไรคะ
หลวงพระบางค่ะ
อยู่สาวหลวงพระบางเลยนะคะ ก็มาไกลเนาะ <laughs> และ
ใช่มากเลย
มาไกลมากเลยน้องมาย่าก็ไปเที่ยวมาแล้วด้วย เสร็จแล้วเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมายื่นเอกสารกับพี่จิ๊บคะ เห็น
เพื่อโปรโมทมั่นใจค่ะ
เนาะเพราะว่ามาด้วยตัวเอง เพราะว่าหลาย ๆ ที่ก็กลัวโดนหลอก
ครับมั่นใจว่าติดตามเพจมา2-3 ปีแล้ว
ค่ะ
ผมกล้าตัดสินใจว่า พี่จิ๊บโอเค
เราก็ให้ข้อมูลตลอดเนาะแล้วก็อัปเดตให้ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นไหนขั้นไหนแล้วบางคู่บางแขวงก็จะนานหน่อย บางแขวงก็จะช้าหน่อยเร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ มาเห็นแบบนี้แล้วยิ่งมั่นใจขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าไม่ต้องไปกลัวว่าตรงไหนจะหลอกจะโกง
ครับมั่นใจ
เมื่อกี้น้องบีเล่าให้พี่จิ๊บฟังว่าเพื่อนไปทำเองใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ
ยาก
เพื่อนไปทำเอง
ใช้เวลา
ใช้เวลา ตอนนี้เสร็จหรือยังคะเพื่อน เสร็จแล้วนานนานแค่ไหนนะคะ
เกือบ2 เดือน
เกือบ2 เดือน2 เดือนหรือ2 ปี
2 เดือนวันที่หนึ่ง
อ๋อ
หมดตังค์เยอะ
หมดตังค์เยอะ
ตังค์เยอะต้องเสียเวลาลางานลาอะไรไปอีกด้วย
เนาะแต่ถ้าเป็น2 เดือนพี่จิ๊บว่าก็เร็วนะ ใช่เหรออ่ะเขาอาจจะไม่ได้บอกเราทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่า เพราะว่าบางทีบางคนอ่ะ ยังไม่จดยังไม่มีใบสมรสก็บอกว่ามีใบสมรสแล้ว เพราะว่ากลัว กลัวว่า เดี๋ยว คนจะมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยกล้าพูดความจริงกัน <laughs> แต่ว่ามาอย่างนี้แล้วมั่นใจสบายใจเนาะเอาเงินสดมาจ่ายกันให้เห็นเห็นเลย ว่าเออเนี่ยจ่ายเงินแล้วแล้วก็ได้ใบเสร็จไปด้วยใช่ไหมคะพี่จิ๊บก็เขียนใบเสร็จให้นะคะ ทุกคนก็จะมีใบเสร็จให้เนาะแบบนี้นะคะ ก็ส่งใบเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะคะ หนูเดินทางเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยค่ะเวียนหัวมากเลย
เวียนหัวด้วยโอ้ย
จะอ้วกอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องมานะคะ เพราะว่าคุณพ่อจะพามาเยี่ยมคุณปู่คุณย่า เมื่อกี้พี่นพถามว่าอะไรนะ
ทำไมถึงเลือกเรา
เออ
แก้มันยังไง
เมื่อกี้เห็นน้องกรณ์บอกว่าก็เห็นเพจอื่นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ทำไมถึงเลือกที่จะมาหาพี่จิ๊บเนาะ
หลายเพจตั้งใจ
อืม
จะเข้าดูหลายเพจแต่
โอ้
สิ่งที่เลือกพี่จิ๊บนี่ก็คือ เราติดตามมาตลอดกดไลค์กดอะไรพอพี่จิ๊บลงเพจลงคลิปอะไรเราดู
อืม ก็ดูตามค่ะ
ครับ คือมั่นใจ
มีความชัดเจนตามอะไรก็ตอบได้
มีความชัดเจนครับ
ชัดเจนเนาะ
ครับ
เพราะเราก็ไม่รู้จะมุบมิบอุบอิบอะไร เพราะว่าเราก็ ถ้าเราเปิดเผยชัดเจนแล้วก็มีความสว่างโปร่งใสบริสุทธิ์ใจอะไรมันก็จะง่ายไงคะถ้าเกิดว่าทำให้มันยากๆมันก็ยิ่งยากไปใหญ่ ไม่รู้ว่าจะทำยากไปทำไมอย่างที่พี่จิ๊บให้น้องกรณ์กับน้องบีเตรียมเอกสารมาก็คือ เราก็จะได้ไปพัวพันเพิ่มเติมให้อยู่แล้วเนาะตรงนั้นถ้าเราจะมาว่าจ้างแล้วแล้วยังต้องเหนื่อยอยู่ ต้องไปหลายที่ไปนั่นไปนี่อีก ก็ไม่ต้องจ้างก็ได้ไปวิ่งเองเอาก็ได้ แต่นี่คือจ้างแล้วก็ต้องสบายกว่าเดิม สบายกว่าที่เราจะไปทำเองอยู่แล้ว แล้วก็พี่จิ๊บเองก็เนี่ยวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะ <laughs> ของน้องบีจะได้คู่ของน้องบีจะได้เป็นคู่แรกเลยก็คือโปรโมชั่น ในการบอกโปรโมชั่นเลยจิ๊บจะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับน้องๆที่คิดว่าเพจพี่จิ๊บราคาสูงเนาะแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบอย่างหลายๆอย่างอย่างของน้องกรเนี่ยก็มาบอกแล้วว่าก็ไปถามที่อื่นมาเหมือนกันถึงจะราคาสูงกว่า แต่ก็มั่นใจในหลาย ๆ เรื่องที่มาว่าจ้างพี่จิ๊บทำเพราะว่า ในเรื่องของเอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ให้เตรียมเยอะนะคะ แล้วก็เราเดินเอกสารให้ถูกต้องครบทุกขั้นตอนอยู่แล้ว โปรโมชั่นวันนี้ที่น้องบีได้นะคะ ก็คือได้การยื่นวีซ่าติดตามคู่สมรสหลังได้ใบสมรสให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะอยู่กับครอบครัวได้นานขึ้น เพราะว่าการที่เรามาทำใบสมรสมาอยู่กับครอบครัว เราก็อยากจะอยู่กับครอบครัวให้นานๆใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องที่แบบทำไมเราต้องมามีใบสมรสกัน ก็เพื่อที่จะให้อยู่กับครอบครัวได้นาน ไม่ต้องไปวิ่งต่อใช่ไหมคะน้องบีถามน้องบีอยู่แบบไหนนะคะ ท่องเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วต้องต่อทุก
เดือน
ทุกเดือน
30 วัน
30 วัน แล้วก็บางทีเจ้าหน้าที่ตม.ก็ ยากๆใช่ไหมอย่างวันนี้ต่อที่หนองคายก็
ยาก
เข้าห้อง <laughs> เข้าห้องแอร์เพิ่มนิดหน่อยนะคะ
เข้าห้องแอร์
ก็อันนี้ไม่ว่ากันเนาะเพราะเราก็ต้องการที่จะอยู่กับครอบครัว ทีนี้พี่จิ๊บจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่ไหนที่บอกไปเวียนแบบท่องเที่ยวนะคะน้องบีบอกว่า เนี่ยจะไม่ให้เข้าแล้วนะ จะให้อีกแค่รอบเดียวนะ ต้องบอกเขาเลยว่าเรากำลังเดินเรื่องจดทะเบียนสมรสกันอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่จิ๊บออกใบรับรองให้อีกทีหนึ่งนะว่าเรากำลังเดินเรื่องกันแล้วนะคะ เรายื่นเอกสารแล้ว ซึ่งระยะเวลามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแขวง อย่างของหลวงพระบางนี่ก็ค่อนข้างนานเนาะ6 ถึง 8 เดือน แต่ว่าถ้าจะเร็วกว่านั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่ มันเนาะ ส่วนใหญ่แล้วทางเราเข้าไปเร็วทางลาวอีกหลายที่เนาะเป็นว่าวันนี้ก็ดีใจกับน้องบีด้วยนะคะ ได้โปรโมชั่นคู่แรกเลย <laughs> ใครสนใจนะคะ อยากจะให้พี่จิ๊บดูแลเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่จบแค่การจดทะเบียนสมรสหลาย ๆ คู่ที่พี่เดินเรื่องให้ ไม่ว่าเอกสารจะเยอะแค่ไหนที่น้องเห็นเนี่ย แต่เวลาถามอะไรมาพี่จิ๊บก็จะตอบให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ดูแลน้องทุกคู่ โดยเฉพาะถ้าคู่ไหนมั่นใจพี่แล้ว คือพี่ก็จะ ดูแลให้ดีที่สุดไม่ให้ ขัดตกบกพร่องอะไรนะคะ เพราะเรารู้อยู่ว่า จากการที่ได้ใบสมรสแล้วมันไม่ได้แค่จบแค่นี้มันก็มีอะไรต่ออีก ทั้งการอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงบางคู่ก็ มีปัญหาครอบครัวกันเอามาปรึกษากันก็มี <laughs> ซึ่งตรงนี้เราก็รับฟังนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ไปตัดสินใจแทนเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของคนสองคนไม่มีมือที่สามว่าอย่างนั้นเถอะเล่าให้ฟังฟังได้ แต่จะไม่ช่วย ไปตัดสินแทนนะคะ หน้าที่เราคือเราตัดสินใจเองเนาะอย่างน้องกรณ์กับน้องบีก็ตัดสินใจไหมไม่จะเดินเรื่องให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูแลกันต่อไปอีกยาวเลยเนาะเพราะมันไม่ได้จบแค่นี้ <laughs> ใช่ไหมคะน้องเมย่าใช่ค่ะ ลูกสาวพูดเก่งด้วยเนาะอ่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ